Ackerman นะวันนี้ก็จะมารีวิวตัว Akira นะครับ ในสเปคคอมที่โคตรจะแรงนะครับ เก้าพันแปดร้อย เอ็กซ์ สาม ดี นะครับ ก็ยังไม่ อันนี้ก็จะเป็นตัววิธีใช้งานนะครับ โปรแกรมนะ อ่ะ run ขึ้นมา อันนี้ใส่ key นะครับ ใส่ key ไปเลยนะครับ ก็หน้าต่าง ยู ไอ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์เล็กน้อย ใส่ key ตรงนี้นะครับ ก็ซื้อในเว็บได้เลยนะครับอ่ะ ก็ของแคทเข้าใหม่นะครับ นะครับเข้าเรื่อยๆนะ ตอนนี้ขายดีมากนะครับสำหรับ อาร์ ไนน์ กับตัว Super Setting นะครับ ใช้คู่กันได้นะสองตัวนี้ผมเล่นมาละไม่ไม่ไม่ขัดกันนะ อาร์ ไนน์ เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นะ แล้วก็เข้าใหม่วันนี้นะครับ ตัวสดร้อนๆ เก้าพันแปด เอ็กซ์ ซี เอ็ม ดี เข้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็อันนี้ก็ยังไม่อัปเดตนะจะอัปเดตจะเอามาลงอีกรอบนะครับ เฟี้ยวๆนะครับ ก็ไฟแท้จากต้นร้านนะครับผม แล้วก็มี อันนี้เหมือนต้นร้านเป๊ะๆก็คือมีไอคอน มีชื่อไอคอนเหมือนของต้นร้านเป๊ะๆครับ แบบที่โหลดมาเลย ก็ใช้งานได้ชิวๆนะครับ อ่า Akira V Plus นะครับผม นี่ไอโปรเจกต์นะ นี่ก็คนซื้อไปเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เฟี้ยวนะครับตัวนี้เอาไปเล่นกับอันไหนก็เฟี้ยวหมดนะครับ ไอเด็ดนะ Akira V Plus ครับ ก็ซื้อไปเล่นคู่กับตัว อาร์ ไนน์ หรืออันนี้ก็ได้นะครับ เฟี้ยวมากนะครับ อันนี้แบบเพียวๆนะ เข้ามาดูรีวิวได้นะครับ แบบเต็มบบเลยนะครับ ก็เข้าใหม่นะ สนใจเข้าเข้ามาซื้อร้านผมได้นะครับ ตัวนี้ผมจะเข้าไป run ให้นะ มันจะมีไฟล์ เสริมมาด้วยนะครับผม เป็นไฟล์ที่เอาไว้กดเปิดกดปิดนะครับ เวลาใช้งานนะ ตัวนี้ต้อง run ทุกครั้งนะครับ ย้ำนะครับ run ทุกครั้งเฉพาะเปิดเครื่องนะ ไม่ใช่ run ทุกครั้งตอนเข้าเกมนะ เปิดเครื่องมาแล้วก็ run ไม่ขึ้นประวัติด้วยนะครับ ตัวนี้โคตรดี ดีมากนะครับตัวนี้ ก็ไปรีวิวดูรีวิวตามคลิปได้ ก็เขาน่าจะยังไม่ได้ลงนะ เฟี้ยวนะ อันนี้ผมจะเข้าไป run ให้แล้วก็เข้าไปเอาไฟล์อะไรใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็คือทำเหมือนตารางเป๊ะๆนะครับผม ไม่ให้ลูกค้า run เองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราอาจจะไม่รู้จุดนะครับ ก็ fix ได้นะ ทุกคนสามารถ fix ได้นะครับ ว่าอยากได้เป็นแบบโปรแกรมไหนก็คือเขาทำมาตอนแรกนะครับ จะเป็นไฟล์ uninstall ของ Steam นะครับ คือเราอยากได้เป็นแบบโปรแกรมไหน fix บอกผมได้นะครับ ผมเปลี่ยนให้ได้เปลี่ยนไอคอนเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ตามนั้นนะครับผม ก็แบบว่าอย่างเช่นไอคอนเฟซเอ้ยพวก NVIDIA พวก Discord อะไรเงี้ย Valo อะไรเงี้ย ผมก็เปลี่ยนไอคอนแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้ได้นะครับ ก็ fix ได้นะ ถ้าอยากได้ นี่นี่นี่ config อันนี้ผมจะต้องเข้าไปลงให้นะครับ โอเคนะครับ ก็เข้ามาสั่งซื้ออะไรได้หมดนะครับ ในเว็บเลยนะครับ Akira V Plus ตอนนี้ก็ อีกหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะครับ เราก็จะออกตัวใหม่นะครับ เป็นตัวที่เต็มระบบนะครับ ตอนนี้ก็เต็มระบบแล้วแหละ แต่ว่า มันยังขาดสักช่วงหนึ่งก็คือ อันนี้ลำอยู่นะครับ ตัวลำจัดๆเลยในวงไฟแต่ว่ายังขาด ผมต้องการหัวแข็งมากกว่านี้นะครับ ก็คือเอาแบบสุดๆ ตอนนี้แข็งอยู่นะครับ ก็เหมือนในคลิปเลยเดี๋ยวให้ดูในคลิปนี้นะครับ หัวแข็งอยู่นะครับ แต่ว่าไม่ได้แข็งเวอร์ขนาดนั้นผมอยากต้องการแบบแข็งเวอร์ๆนะครับ แต่ว่าไม่ต้องใช้โปรไม่ต้องใช้อะไรอีกนะครับ run เพียวๆนะ นะครับหน้า ยู ไอ โปรแกรมก็จะประมาณนี้นะ อันนี้ใส่ key login ให้เรียบร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีเอฟเฟกต์อะไรก็ตามนี้นะ สามารถสั่งทำได้นะครับร้านเรารับสั่งทำนะครับผ้าขาว ตอนนี้ค่าดำก็กำลัง รันเวย์อยู่นะครับ เรากำลังรันเวย์ค่าดำอยู่ สายนี้สายเลื่อนเต็มระบบนะครับ ไม่จะทำแยก ก็สนใจก็เข้าดิสใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ร้าน Ackerman Shop นะครับ คลิปนี้นะครับก็มันเป็นสเปคคอมที่แรงนะ ใช้ก็จะเห็นผลจัดๆเลยนะครับ ของผมก็ ถ้าอยากชมว่าเฟรมน้อยเนี่ยมันเห็นผลไหมก็มีคลิปอยู่นะครับ ไปดูคลิปนั้นได้ ย้ำนะครับ ไม่ได้ run โปรมารีวิวนะครับ ไม่ได้หลอกลูกค้าหรือว่า run โปรรีวิวเวอร์บางว่าตีหลังแตกอะไรแตกหรือว่าเอ้ย ค่าขาวมันทำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้ไม่ได้ run โปรไม่ได้ run อะไรนะครับ ก็คือ กูไม่หลอกขายลูกค้านะครับ คือตามคลิปเลยนะครับ ได้ตามคลิปเลย นะสเปคคอมกากาก็เห็นผลนะครับ ไม่ใช่ว่า run แล้ว ไม่ใช่มโนครับ ลงคลิปไป คนดูรู้ออก จริง ว่า run โปรหรือไม่ run ครับ คนรู้หรอกนะผมไม่ได้ run โปรมารีวิวให้ลูกค้าดูหลอกขายอยู่แล้วนะครับ
Fuck, man. Yeah. I'm back home now. Got some shit to talk, man. Ghetto. Yeah. ออกนรกวันแรกกูได้นั่งเครื่องบินลำใหญ่ flight เดิม เก้าสิบสองแต่กลับลำใหม่ ขอบคุณครอบครัวที่ให้กำลังใจไทยแลนด์บอกกับแฟนๆว่ากำลังไป สามสิบ วันในญี่ปุ่นที่กูรอเกอร์เหมือนจะนานแต่มันผ่านไปแบบเร็วเวอร์ บอกกับเต้เจอกันใหม่ see you later บอกข่าวคนสิบห้าล้านแม่งพูด over พวกแม่งก็พูดกันได้ทุกอย่างอะยกเป็นเรื่องจริง มันบอกกูขนล็อตใหญ่ใส่ในเครื่องบิน ชีวิตกูไม่ได้ใส่สะอาดกูเคยเปื้อนดิน ปั้นข่าวมาเป็นเรื่องแล้วแต่ไม่มีเรื่องจริง กูไม่ต้องการเพื่อนกินเพราะกูมีเพื่อนตาย คนข้างในอายุ สามสิบแปดแม่งเรียกกูพี่ชายบอร์ดฟอร์มันนะเธอมัมเขาช่วยกูหนีตาย พวกกูเล่นเกมชีวิตจริงกูไม่เล่น Free Fire ออกมาพูดให้พวกมึงฟังมีเรื่องต้องถ่ายทอด เข้าไปข้างในกูเจอคนไทยเดินเข้ามาจ่ายยอดทุกๆเช้าต้องมีกาแฟกับขนมปังหลายก้อน จุกคาเมลเหลืองกันหมดไว้ต้องใช้กันหลายปอดพวกคุมขังข้างในเขาเรียกกูหมายเลขยี่สิบสี่ฉลองวันเกิดกับเพื่อนข้างในตอนอายุ ยี่สิบ สี่กฎหมายที่กูเห็นในแบงก์ก็คือข้อ ยี่สิบสี่ กูสามารถบินกลับไทยได้หลังวันที่ ยี่สิบสี่ ห้องที่กูได้นอนเลขห้องก็คือ สี่ เอ คิดหาทางออกให้กับชีวิตได้มากกว่า สี่ way ดูเหมือนว่าทั้งชีวิตกูติดอยู่กับเลข สี่ เอ เสื้อกล้ามขาวกูเดินสาดอย่างกับ ซี เจ วันแรกกับไทยด้วย Timberland collab B A P E บางประสบการณ์มันโผล่ขึ้นมาเหมือนกับ พี ที เอส ดี ตอนจิบกาแฟกูอยากจะแดกมันคู่กับ ที เอช ซี มีคนรับส่งที่ airport แบบ วี วี ไอ พี drip ข้างในกูโคมหากางเกง Palm Angel ฝากข้อความถึงเคสและกูอยากจะ drop single ไม่ชอบอะไรที่ยุ่งยาก but hard to make it simple สาวกูรอกูอยู่ทุกวันพวกกูไม่ปัดหรอก Tinder โทรหาคนที่บ้านว่ากูยังสบายดี กูไม่เคยขี้คานไม่ยอมมาตายฟรี กูแท็กพันไว้บนกำแพงไว้ตั้งหลายที่เช้าเต้าถึงลูกพี่ใหญ่ของกู เอ็กซ์ ดี กู spend บาทกู spend เยนกันไปตั้งหลากหลาย ยังส่งเงินให้ที่บ้านแบบไม่ขาดสาย ห่างจากบ้านเป็นหมื่นโลสัญญาณขาดหาย ถ้าพูดถึงกูกับท่าวางมันไม่อาจขาดได้ I get a screaming free แบงกู screaming free yo กูพร้อมสู้ตลอดเวลากาดไม่มี fall กูของบอลแรปไทยเหมือนกับลีซอไม่ได้เชื่องช้า slow life เหมือนกับอียอ Yeah, now back home, little bitch. Yeah, no more free for bank, man. Now for bank is free. You already know, man. It is what it is. Yeah, <laughs> โคตรจะเบื่อออนไลน์ไม่มีแต่ bad news trying to make me so sad แต่ไอ้ bad chill แต่ก่อน getting slow cat now it fast bill living fast life fast car make a fast deal ยังมีผู้คนมากมายอยากให้กู fall off ภาวนาให้กูตายก็ไม่พอ lost for bank drip กลับไทยแบบไม่รอซอส in my day วันไม่กลับใจใช่กู call lost Yeah, we never give up พวกกูไม่ยอมแพ้ A G U G T B พวกกูของแท้เอาปล่อยให้แบงค์พันหลุดลอยพวกกูไม่ยอมแน่ เงินล้านเป็นของแม่พวกกูฉลอง yeah มันมาทำเป็นของแท้กูตอบเลยแน่นอน อันนั้นอันนั้นก็เลยแน่นอน พวกกูไม่แค่ยอม get a boy เด็กสลัมต้องทำได้แน่นอน Yeah.
ไม่ได้ใช้ข้าวเลย
อาชีพไม่ให้ดูด้วย
ไม่ไม่ที่พี่อัดไว้ตอนตอนที่ผมเข้าไปดู เนี่ยมันเป็นระเบิด
PowerShell มันเป็นโค้ด PowerShell
เอ๊ะแล้ว X แปดหกมันต่างอะไรกับธรรมดาวะ
อะไรนะ
X แปดหกอ่ะมันต่างอะไรกับตัวธรรมดา เนี่ยมันไปปิดนี้แล้ว
ผมเล่น stream อยู่ปะผมเล่น stream อยู่ปะ ไม่นะ ปิดแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย มันเกี่ยวกับความเออมันเกี่ยวกับการป้องกัน ไฟเลย เนี่ยแล้วสั่งทองมาด้วยไอ้สัส สวย